พูดถึงงานวันนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ขอเป็นฝั่งศิลปินก่อนละกันนะคะ
ได้ครับ
นี่เท่สุดไปเลยอ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมเนม MT จากค่ายYUPPนะครับ ก็ ฝากงานจิ้นกันให้YUPPด้วยนะครับผมวันที่ 2 กันยานะครับผมที่สเตเดียมเมืองทองธานีธันเดอร์โดมนะครับผม ก็เรามี
คอนเสิร์ตนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
คอนเสิร์ตนี้จะมีเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้สำหรับโชว์ส่วนดนตรีนะครับผมจากค่ายYUPPแล้วก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์จากฝั่งจิ้นด้วย ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าเราจะอุบกันไว้แต่ว่ารับรองว่าระเบิดความมันแน่นอน YUPPแน่นอนครับ
เรื่องถามคนนั้นว่าคือฝั่งเนี้ยค่ะเคยเจอกับ ทางฝั่งนู้นบ้างไหม
เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยครับ แต่
มีบางคน
เราเจอกันครั้งแรกก็มีบางคนได้เจอกันอยู่บ้างแล้ว
อย่างเช่นมิลลิ
ใช่ แล้วก็เราค่ายเราจะมีมิลลีและมายาลาบด้วยนะครับ วันคอนเสิร์ต
ก็จะฝั่งนู้นละกันเอาเป็นอ่ะเปอร์ก็ได้ค่ะ
ครับ
ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้กันหน่อยที่เรามาร่วม
ครับ
ก็สัปดาห์ที่ ซุปเปอร์ต่อ
ครับอะไรนะครับ
ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ที่เราได้มาร่วมค่ะ
ก็จริงๆมันเป็นความแบบความสนุกสุดๆของฝั่งYUPPแล้วก็ความแบบว่า alert ความน่ารักสดใสของ ฝั่งจิ้นมันก็เป็นแบบสองขั้วที่มารวมกันแล้วพอมันมาเจอกันเนี่ยก็คือทางผู้จัดเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าแบบถ้ามันมาเจอกันเนี่ยมันน่าจะแบบสนุกสุดๆน่าจะมีอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงแล้วก็จะได้เห็นแน่นอน
แต่พลังของฝั่งYUPPเขามาแรงมากเลยฝั่งนักแสดงเองเรามีการเตรียมตัวฝึกซ้อมกันยังไงบ้างคะ
ก็เชื่อได้เลยว่าแต่ละคู่เนี่ยไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้น ทางฝั่งYUPPกับฝั่งคู่จิ้นเนี่ยสู้กันได้แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยว่าใครจะน้อยหน้าใครครับ
ค่ะพี่วอค่ะพี่วอพี่ใหญ่
นะ
ในฐานะที่เราก็มีซิงเกิลมีเพลงดังๆเยอะยังไงคะกับงานครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วตื่นเต้นนะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นงานที่เดือดมาก ก็เป็นครั้งแรกที่เรา ได้แบบมีคอนเสิร์ตที่ได้ร่วมงานกันกับว่าก็เป็นค่ายที่แบบเน้นในไปทางแรปไงเราก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำให้เต็มที่ผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนครับ การได้มาผสมผสานกันอะไรแบบนี้ครับ
จริงครับ
ครับ
จริง
โอเคด้วยทางฝั่งนี้เนาะศิลปินเนาะเราน่าจะแบบว่าเจนเวที เรามีอะไรแบบว่าแนะนำฝั่ง ทางนี้บ้างไหมคะ
ต้องให้อาจารย์แนะนำ
เอาหน่อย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 จันกร
แนะนำเหรอครับ ฝั่งYUPPอาจจะหน้าตาไม่สู้ครับแต่เน้นลีลาเข้าแทรก อะไรวะ
นี่
ก็ ไปหัดร้องหัดเต้นกันเยอะๆนะครับแต่ถ้าหัดไม่ได้ทางเรามีจำหน่ายครับอะไรวะ ก็ ช่างมันครับก็เอาเป็นว่า เราเตรียมโชว์มาอย่างเรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แล้วก็ เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะต้องชอบอย่างแน่นอนเลยครับไม่ว่าจะเป็นแฟนทางของทางคู่จิ้นหรือของทางค่ายYUPPก็ตามนะครับแบบว่าเราคิดโชว์ให้มันสอดประสานกันอย่างลงตัวแล้วกันครับฝากด้วยครับจิ้นกันให้YUPPครับ
อย่างน้องๆค่ะเราเพิ่งเดบิวต์กันไม่นานเนาะคอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยไหม ได้ประสบการณ์อะไรจากคอนเสิร์ตนี้บ้างคะ
ก็สำหรับนิวยามรุ่นสองนะคะนี่ก็เป็น คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเรียกว่าของพวกเราทั้งหมดเลยที่รวมกัน แล้วก็มีความกดดันอยู่แล้ว เพราะว่าต้องแสดงร่วมกับเรารุ่นพี่ที่เป็นเขาเซียนเวทีกันมามาก ๆแล้วเราไม่พอก็มีเบิ้ลสองของทางฝั่งคู่จิ้นด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมการมานะคะ ก็คือความมั่นใจไร้ขีดจำกัด เราอวยกันเองไว้ก่อน ถ้าไม่มีใครอวยเรา แต่ถ้าฝั่งคนอวยพวกเราด้วยก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ว่าจะมีแบบ battle อะไรกันไหมคะเวทีนี้
เรา
เก่งเลยเราอะ เราเรื่องเนี้ย
เราควรจะ spoil นิดนึงไหมคะ หรือว่าอุบไว้ก่อนเลย
เอาคน spoil เก่งอย่างน้องเฟรมค่ะ
ไปเลยครับ
เฟรมมา spoil หน่อยสิมี battle ไหม
spoil หน่อยไหม spoil หน่อยไหม
เอาเฟรมเอาน้องก็ได้ลูกมา
ครับผมก็ spoil ใช่ไหมครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปในโปสเตอร์เลยครับลุกเป็นไฟแน่นอนว่าเดือดแน่นอนครับผมเพราะว่า ทั้งพี่ๆศิลปินจากค่าย YUPP เนี่ยเขามีความสามารถที่แบบมีคุณภาพอยู่แล้วอ่ะ เก่งอยู่แล้วเราได้เห็นตามแบบอย่างเช่นแบบ พี่เนมเอยพี่มิลลี่อะไรเงี้ย
กดดันเลย
พี่เมยลาบอะไรเงี้ยพี่อัตตาอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นรุ่นใหญ่ที่แบบว่าโหสำหรับผมเองผมก็ติดตามนะค่าย YUPP แล้วก็วันนี้ เรานักแสดงแล้วก็ทางศิลปินค่าย YUPP ได้ร่วมมือการจัดคอนเสิร์ตที่ ไม่มีที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ผมว่ากว่าจะได้รวมตัวกันทั้ง 5 คู่จิ้นแล้วก็ทั้งศิลปินในค่าย YUPP เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่แบบน่าจะหาได้ยากมากก็อยากจะฝาก จิ้นกันให้ YUPP ด้วยนะครับ
พออยากจะแบบ battle
โอ้ จริงเหรอ battle กับใครดี รักรักนะเว้ยเฮ้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย
เออ
เราจะมีอะไรโชว์บ้างคะ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรบ้างคะเวทีนี้
โอ้เตรียมอะไรบ้าง
เตรียมเยอะเลยครับ
มีทางสายร้องสายเต้นสายแรป สายเพื่อนเราก็ต้องสู้พี่
ใช่ครับ
ใช่เรา เดี๋ยวซ้อมเต็มที่เลย
เดี๋ยว
วันละ25 ชั่วโมง
เอาอาวุธลับมาสู้กับฝั่ง YUPP ครับผม
คือการ ถ่าย vlog YouTube ที่บน stage เวที
Record
อะไรอ่ะ
ออกสื่อนะ
ตั้งใจซ้อม
ใช่ครับแล้วก็
เรารู้ว่าเราน่าจะอ่อนสุดในนี้
ก็แต่เราจะตั้งใจมากกว่าคนอื่นนะครับ นี่เป็นไง
แปลกๆแปลกๆไปกัน
ฝั่งจริงเขาอาจจะแบบว่าเก่งๆเนาะเราเป็นศิลปินเราเปิดดีกว่าเราอยากจะแบบ battle กับใครบ้าง
ส่งมายิ้มไปก่อนเลย
ข
อคำถาม
ขอโทษครับพอดีข้างหลังไม่ค่อยได้ยิน
มาขึ้นเวทีร่วมกันขนาดนี้ค่ะ เราอยากจะแบบ battle กับทางนู้นไหมคะอยากจะ
อ๋อโห battle เลยเหรอ
ไว้เล็งไว้
แบบ
อ่อนได้ด้วยนะครับ
โอ้ยยากมากเลยครับผมสู้ไม่ไหวครับ <laughs> อยู่ที่หน้าตา
หมายถึงต่อยกันเหรอครับ
อ๋อไม่ถึงอยู่ที่หน้าตาครับผม
ไม่ได้เหมือนกันครับ
ถ้าต่อยกันฝั่งเราไม่น่าจะแพ้นะคะ
เอาใช่
เอ๊ะเราไม่ใช้ความรุนแรงครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า
soft ครับ
ผมได้ข่าวมาว่าในขั้นตอนการ plan งานเนี่ย มีหลาย ๆ คู่เขา request มา ว่าอยากจะทำอะไรบนเพลงของพวกเราด้วยแต่นี้อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนนะ
ครับผม
มีหน้าไม่ค่อยกล้าพูดกลัว spoil
กลัวหลุดกลัวหลุด ครับผม
พี่ปุ๋ยพี่เปีย
ข้าน้อยเสื้อว่า
สวัสดีครับ
มา มันจะไปรู้แค่ไหนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รับรองมันแน่นอนครับผมก็โหได้ศิลปินคุณภาพอย่างทางค่ายยับมาครับผมใช่ก็เราจะพยายามเรียนรู้จากทางพี่ๆให้เยอะขึ้นเพื่อทำคอนเสิร์ตนี้ให้สมบูรณ์มากที่สุดเนาะ
ใช่ครับผมด้วย scope นะครับที่มันใหญ่มากๆแล้วสถานที่ด้วย แค่นี้ก็น่าจะเดาได้ว่าแบบว่า
ใหญ่สุดในชีวิตแล้วอ่ะ
spoil แล้วฮะ
มันสนามบอลเลยเนาะ
ใช่สนามบอล
สนามบอลเลย
ก็โชว์เสร็จก็เตะบอลต่อไม่เราเล่นเล่น
คนคิดว่าจะได้เก็บประสบการณ์ศิลปินมืออาชีพไปบ้าง
ได้ทุกอย่างผมเอาจริงไม่ใช่ได้แค่ทางฝั่งของเรานะครับผมเราก็ได้ทางฝั่งนักแสดงทุกคนด้วยเหมือนกันเรารู้สึกว่างานทุกงานมันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรารู้สึกว่าประสบการณ์มันมีเข้ามาไม่หยุดอยู่แล้ว การเรียนรู้ไม่เคยหยุดอยู่แล้วใช่ครับผม
อ่ะฝั่งศิลปินเรามองว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นเหมือนอีกกลยุทธ์หนึ่งของค่ายเราได้ไหมในการที่แบบว่าเหมือนเพิ่มฐานแฟนคลับให้กับพวกเราที่แบบเป็นรุ่นใหม่
ก็สำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะก็สามารถที่จะแบบเพิ่มฐานแฟนคลับให้กับพวกเราแน่นอนเลยค่ะ พวกเราทุกคนเตรียมความพร้อมมาแบบ warm คอรอแล้วค่ะไหนเกาจะนี่มา warm คอพร้อมพี่มา ยังไงยังไงยังไงสวยนะ ไป ได้ไง
รู้แล้วนะว่าคิดตั้งแต่ตอนนี้นะ เดี๋ยวมีแน่นอนเราจะเก็บเกี่ยวเขาให้มากที่สุดครับผมใช่เขาฝากตัวด้วยเอาจริงเราไม่ได้เรียกว่าแชร์แฟนคลับดีกว่าเรารู้สึกว่าเปิดโอกาสให้เขาได้แบบโชว์มีของอย่างเราก็อยากโชว์มีของแบบของใครมีของก็โชว์ออกมาดีกว่าใช่ครับผมเรารู้สึกว่าทีมค่ายยับมีของมากเยอะมาก
แล้วดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันด้วยค่ะ
มากเลยครับ
ขอ น้องหยินแล้วกัน
น้อง
ครับ อะไรนะครับว่าไงนะ
ขึ้นเวทีร้องเพลงบ่อย
ขึ้นเวทีร้องเพลงบ่อย
เราเป็นไงบ้างเราคาดหวังว่า เก็บประสบการณ์จากฝั่งนี้ยังไงบ้างคะ
มาเก็บประสบการณ์จากฝั่งนี้
ใช่ก่อนจะขึ้นเวทีอะค่ะก่อนจะขึ้นเวทีใหญ่
เอาสาระแล้วตลก สาระอะไรสาระอะไร ก็นั่นแหละผมว่าแต่ละคนเขาก็มีสไตล์ที่แตกต่างอยู่แล้ว แล้วก็เป็นศิลปินที่ขึ้นไปโชว์เยอะมาบ้างอยู่แล้วนะอย่างผมก็เป็นแฟนเพลงเขาอยู่เช่นกัน ใช่ก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะจิ๊บเทคนิคเขามาใช้บ้างหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูครับว่าทำงานไง แต่เมื่อกี้ก็เห็นแล้ว ทุกคนดูมีสไตล์แล้วก็พลังล้นๆเลยครับ ขอพลังบ้างครับ นี่เห็นไหมได้แล้ว เจอผมแน่คอนเสิร์ตอ่ะนี่
สุดท้ายแล้วกันเนาะให้ทางฝั่งเนี้ยค่ะฝากงาน
วันไหน
จัดที่ไหนแล้วเดี๋ยวให้ฝั่งนั้นอ้อนให้แฟนๆซื้อบัตร
ใส่ช่ำ
ซี่ไง
ช่ำปะ
ไม่ช้ำเลย
ก็งานจิ้นกันให้YUPPนะครับ ขายบัตรวันที่ 8 เดือนหน้านะครับผม คอนเสิร์ตจัดวันที่ 2 นะครับผม เมืองทองครับ 2 กันยานะครับ จัดที่เมืองทองกลางแจ้งครับผมรับประกันความเดือด ความมันแล้วก็มีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่ครับ ฝากด้วยครับจิ้นกันให้YUPPครับ
ฝั่งนู้นนะคะอ้อนแฟนๆให้ซื้อบัตรเลยค่ะ
ผมว่า ครับผม ก็ขออ้อนแฟนๆของทุกชาวเลยนะครับ ก็นั่นแหละใครที่อยากมาเจอแต่ละคนโชว์ skill โชว์ talent โชว์ร้องหรือแฟนๆจากฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็ผมว่าไม่น่าจะมีเกิดขึ้นบ่อยๆการรวมตัวแบบนี้นะครับ ก็ใครมีเวลาว่างหรือว่าอยากมาสนุก ถ้าเกิดไม่มาผมว่าชีวิตคุณพลาดนะครับ มากันเถอะครับ ไว้มาเจอกันนะฮะทุกคนน่าจะเตรียมพร้อมพอสมควรเนี่ยไว้เจอกันนะครับ